สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง นี่พี่น้อง ด้วยสถานที่มันจำกัด ทีมงานเราจะตั้งได้ไหมพี่น้อง เต็มนะไม่เต็มแน่นอนพี่น้องนี่ กำลังใส่ฝีมือพี่น้อง ทีมบอสกำลังใส่ฝีมืออยู่ครับพี่น้อง ถ้าทางนี้บ่เป็นทางเข้าก็ไคแน่พี่น้อง อันนี้ ด้านหลังนี่ต้องเป็นทางเข้าอีกพี่น้อง มันเป็นซุ้มใหญ่ของเพิ่นเนาะ วันนี้หลังเวทีเฮาก็ต้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งเอานี่ ก็ต้องครัวเฮาก็ต้องได้ไปฟังพี่น้องย่างข้ามเอาแล้ว นี่ครับ ตอนนี้พ่อฮัทกำลังใส่ฝีมืออยู่ครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็ตัดกิ่งไม้พี่น้อง นี่ครับ ด้วยสถานที่มันจำกัด
พระอธิการวัฒนธรรมโม พระมหาอนุวัฒน์
ขอให้เพิ่นถึงทางก่อน
พระธีรเดช วีรปัญโญ พระธีรายุทธ วีรจิตโต ที่เป็นรายนามพระสงฆ์นะครับที่
ตั้งได้บ่
ได้อาราธนานิมนต์มา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจริญพุทธมนต์ แล้วก็รับทักษิณานุปทานนะครับ สำหรับพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์เถรานุเถระที่เดินทางมาร่วมฉันเพลนะครับ ที่วัด
มื้อนี้ใส่เสียงจัก 50% ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่หลายสะท้อน
ด้านหลังหอระฆังนะครับ ด้านหลังหอระฆังใต้ต้นแก้งนะครับ ใต้ต้นแก้งจะเป็นเต็นท์อยู่นะครับ ก็พระสงฆ์ทั่วไปก็รับฉันภัตตาหารเพลที่เต็นท์นะครับ ส่วนพระสงฆ์ที่อาราธนานิมนต์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับ หลวงพ่อรอง
สถานที่จำกัดเนาะพ่อ มันจำกัด งานเจ้าภาพนั่นนี่นะ งานวัดเพิ่นก็จะอยู่ อยากให้อยู่ในวัด เออ ต้องใส่ฝีมือนะ
แล้วก็เมื่อมาแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่จะให้สัญญาณในส่วนของการนิมนต์ร่วม
เต็มวัดนะพี่น้อง
ในเวลา 12 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกานะครับ ก็จะได้ประกอบพิธีนะครับ เพราะว่าทางหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ให้หลวงพ่อมาร่วม
พี่น้องเต็มวัดนะฮะ มีแต่รถหมอลำ
วัดตามด้วยนะครับ ก็จะได้ประกอบพิธี แล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านโนนอุดมนะครับ ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมอบ
พี่น้อง
โต๊ะหมู่นะครับ มอบโต๊ะหมู่ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ ก็เรียนเชิญให้ผู้อำนวยการ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ที่จอดอยู่ข้างศาลานะครับ แล้วก็รถทะเบียน
เต็มมายาเลยพี่น้อง
ต เต่า 3516 นะครับ อีซูซุสี่ประตูขยับด้วยนะครับ เพราะว่าจะให้รถเข้าไปจอดด้านหลังศาลานะครับ ขอความเมตตาด้วยนะครับ
โอ้ยพี่น้อง เบิ่งคนเอาพี่น้อง คนแห่ก็บ่ได้พี่น้อง มันแคบ มันจำกัด พี่น้อง คนที่เพิ่นเฮาก็เร่งๆ อยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาโลด เต็มมายาเลย พี่น้องเฮาสิมาแห่ยังแห่บ่ได้พี่น้อง เต็มวัดอะยะเลยพี่น้อง ตอนนี้คน คาดว่าเย็นนี้ไม่มีที่อยู่แน่นอนพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา
ขออนุญาตเดินหน้าไป ข ไข่ ต เต่า 3516 อีซูซุสีขาวสี่ประตูนะครับ ให้เวลา 3 นาทีนะครับ เวลา 3 นาที ถ้าเกิน 3 นาที แสดงว่าต่อเวลาให้อีกนะครับ <laughs> เพราะว่าลานหน้ากุฏิท่านอาจารย์เลขาตอนนี้เต็มแล้วนะครับ จะให้
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
รถเลี้ยวเข้ามาทางด้านข้างศาลานะครับ ไปจอดด้านหลังศาลา เพราะว่ายังมีพื้นที่ที่จะรองรับรถได้อีกประมาณเจ็ดแปดคันนะครับ
เบิ่งเอา
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ เพราะว่าเรามาเอาบุญใหญ่ด้วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ รถโตโยต้าสีดำนะครับ สี่ประตู ทะเบียน 3503 ของกรุงเทพมหานครนะครับ ย้ายรถด้วยนะครับ
โอ้ยเพื่อน ได้ไม่ได้ก็ต้องได้พี่น้อง สถานที่มันต้องได้หมดแหละ ได้บ่ได้ก็ต้องได้พี่น้อง กำลังขออนุญาตเพิ่นอยู่พี่น้องนี่ ว่าฝั่งนี้เฮาสิใส่ได้บ่ ให้วางหมอลำเฮามาใส่ในศาลานี่ได้บ่พี่น้อง เพราะว่าสถานที่มันแคบแฮงพี่น้อง มันบ่มีวางเลย ด้านหลังก็เต็ม แผงหลังก็เต็มมายานเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เจอกันที่วัดบ้านโนนอุดมพี่น้อง ตำบลโนนอุดม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้อง มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อมื้อนี้ ทางนี้ก็โรงทานเนาะ โอ้ย สะออน เอาให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง คืนนี้ฟรี งานบุญใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง วัดโนนอุดม ตำบลโนนอุดม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเนาะ บ่ไกลกันกับหนองแกเลยพี่น้อง บ่ไกลกับบ้านหนองแกพี่น้อง วัดไตรมิตรนี่ 10 โลพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องทางหนองแกมาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ